โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายนะครับ โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ
รถมาก่อนเวลานิดหน่อยด้วยนะฮะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวน 84 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีตรัง สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ กำหนดเวลาออกจากสถานี Banpong ในเวลา 7:40 น.ครับ ขณะนี้จอดรอเวลาออกครับ
มันน่าจะวางเครื่องใหม่เว้ยผมว่า
อืม
มันวิ่งวางเครื่องไม่ได้ก็ลำบากนะ
นั่นเลยฮะ
เออ มันอยู่ที่ ไอ้พวกแต่พวกช่าง
ขณะนี้ทางสถานีได้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนขบวน 84 ออกจากสถานี Banpong ครับ
เขาไปทำก่อนเนี่ยอายุ
ขบวนรถตัวนี้เมื่อออกจากสถานี
7-8 ไร่
Banpong แล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม
โอ้ ผมไม่ได้ว่าให้ฟังเล่นๆนะแต่ว่าผมว่าไม่ถูกหลัก
สถานีศาลายา สถานีบางบำรุ
เปรียบผม
สุดปลาย
นาทีเดินทางต่อเลยนี่
ออกไปตามเวลานะครับ